สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะวันนี้ผมกำลังสอนลูกศิษย์นะครับชื่อช่างเดียวปาจีนนะเนี่ยในตุ๊กตาของเขาเนี่ยเดียวปาจีนนะทีเนี้ยผมสอนให้นักเรียนช่างนะครับ สไลด์หวีนะฝึกนอนหวีแล้วสไลด์แนบ ยกลอยใช่ไหมแล้วก็พลิกหวีลงนะครับแต่ช่างเดียวอ่ะ เขานะครับ ไปอะไร แนบยกลอยแล้วมันลึกเกินไปเนี่ยเสียทรงไปแล้วมันลึกหมายความว่ามันเป็นโพรงเข้าไปอ่ะนะครับ คือเราตัดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับตัดผมเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นรองทรงสูงนะครับไถขาวนวลกลืนหรือว่า high fade นะ ทีเนี้ยมันเกิดแหว่งขึ้นมาจะทำยังไงนะครับช่างใหญ่แนะนำให้อะไร ข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่หนึ่งเนี่ยยอมรับความจริงลูกค้าว่าเฮ้ยพอดีผม ตัดหลังสั้นไปนิดนึง เราอาจจะเอากระจกมาให้ลูกค้าดูพี่เนี่ยมันแหว่งนิดนึงพี่ ผมขออนุญาตขอโทษพี่นะ ขออนุญาตตัดตรงนี้ให้มันสั้นลงอีก ผมตัดฟรีแล้วกันตัดให้ฟรี นะตัดให้ฟรี ถ้าเขา เป็นลูกค้าใหม่เขาอาจจะ ไม่โอเค อารมณ์เสียเซ็ง ก็ หนึ่งตัดฟรีนะ สองนะครับไม่ต้องเก็บตังค์เขา ก็คือตัดฟรีแหละนะครับสามเปลี่ยนทรงให้ใหม่ไหมเขาว่าขอ เขาต้องขอให้อะไรตัดตรงนี้ให้มันสั้น ให้มันสั้นเท่ากับข้างในเนี่ย นะ ก็คือตักหวีเข้าไปเนี่ย ตัก ง้างหวีกลับแล้วไถเลย แนบ ยกแล้วก็อะไรลอยขึ้นนะครับแล้วปาด ลอยขึ้นแล้วปาดเนี่ยปาด เนี่ย แล้วก็สไลด์หวีขึ้นไปสไลด์หวีขึ้นไป เนี่ย สไลด์หวีขึ้นไป วิธีแก้งานนะ เนียนไหม หายยัง เอาช่างเดียวลุยเลยอีกสองจุด ไปเลยทำเหมือนผมเลย
จะจับไหมจะแน่นละ เอ้า
เห็นไหมเนี่ยเหลี่ยมตรงเนี้ยมันยังมีใช่ไหมเนี่ย คืออะไรเนี่ย ตักขึ้นไปใช่ไหมเนี่ย เรื่องที่แรกเขาก็ตรงนี้มันสั้นใช่ไหมแล้วก็ตักหวีขึ้นไปชั่วเลยชั่วตัก โอเคไหมค่อยๆค่อยๆขึ้นไปเลย ค่อยๆตัด แล้วดีขึ้นไหมเธอไปส่องมุมนู้น
ดี
หายเป็นโพรงยัง
หายเป็นแล้วครับ
หายแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเธอตัด center ได้แล้วใช่ไหมเธอต้องตัดเนี่ย เธอต้องไล่ตั้งแต่นี่ เป็นกีบส้ม ตัดตำแหน่งเนี้ย ให้มันสั้นเท่ากับ center ถูกไหมก็เธอก็ตัดไล่มาเนี่ยทีละแถวเนี่ย ไล่จนถึงไหนถึงหลังใบหูทั้งสองฝั่ง ถ้ามันไม่รุนแรงมากถึงขนาดติดหนังศีรษะนะ ถ้าติดหนังศีรษะไม่ต้องทำวิธีนี้ เปลี่ยนทรงเลย โอเคลุยไปตัดไป สไลด์หวีขึ้นด้วย น่ะแนบยกลอยขึ้นไป นะนั่นแหละ เสียงดังๆด้วยไม่ได้ยิน
ยกลอยพลิกหวีลง
แนบยกลอย ง้างหวีกลับทุกจังหวะ
แนบ ยก ลอยพลิกหวีลง
นะ
แนบยก ลอยพลิกหวีลง
ดี พอ ตรงเนี้ยเห็นมันยาวไหมเนี่ย
เห็นครับ
ตรงนี้โอเคแล้วใช่ไหมเนี่ยเนียนแล้วไม่มีขั้นแล้วถ้าเห็นตรงนี้มันยาวเนี่ย ตรงเนี้ยเนี่ยใกล้ลายอยู่นี่นะเนี่ย เธอต้องตัดให้สั้นกว่านี้อีกนิดนึงยกหวีขึ้น ลอยลอยหวีแล้วปาดออก no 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 ลอยลอยหวีแล้วปาดไถปกติไถจวดไปเนี่ย
ไถ
เพราะว่าตอนที่เราสไลด์หวีขึ้นเนี่ยผมมันวิ่งหนี มันวิ่งหนี มันวิ่งหนีปัตเตอร์เลียนใช่ไหม เธอเลยต้องแนนนอนหวีแล้วล็อกเส้นผมแล้วตัดใช่ไหม ดีพี่หวีลงดีขึ้นไหม
ดีขึ้นครับ
ก็แค่นั้นเองที่ผมต้องการให้เราเข้าใจว่า เราจะแก้ไขสถานการณ์ยังไงในเมื่อเราตัดเหว่งของเราอ่ะ ถูกไหม เธอเดินมาดูมันเดินมานี่ เธอเดินมาดูกล้องก็ซูมเข้าไป ซูมเข้าไปตำแหน่งเนี้ย เห็นไหมเนี่ยเห็นเหลี่ยมไหม นั่นแหละ ไปเข้าไปแก้ไข เข้าไปแก้ไข ตามหวีไป นั่นแหละ ตามหวีไป นะ เอาเลยตามไป เข้าใจนะ โอเค
เข้าใจครับ
วันนี้ ไป นี่ก็นักเรียนช่างชื่อช่างเดียวปาจีนนะหลักสูตรตัดผมชายผมหญิงนะครับ45 วันนะครับก็กำลังเรียนตัดผมชายนะครับวันนี้เราเรียน ให้เขาฝึกในการสไลด์หวีนะครับในการเดินหวีนะครับเข้าใจนะ
เข้าใจครับ
เกาทีนี้เราคว่ำไปเรื่องเกาดิ เกาหมายความว่าคว่ำลงมาเลย คว่ำลงนะเกาสายตาอยู่ที่ปีกเห็นปีกเนี่ย เอาเห็นไหมเนี่ยเปิดเครื่อง
เห็นครับ
เกาอย่างเงี้ยเห็นมันดีๆไหมเนี่ย เกาอย่างเงี้ย นิดเดียว เอาลองดู ถ้าพลาดก็ให้พลาดที่หัวตุ๊กตาไม่ใช่พลาดของคน ถ้าพลาดที่หัวคนมีเรื่องมีปัญหา นะถ้าช่างไม่ตายก็ลูกค้าตายสองเรื่อง เอาเพราะฉะนั้นก็ ให้ระมัดระวังเอาเท่าที่ได้นะ เกาดู เกาเนี่ย สายตาอยู่ที่เส้นผมแล้วก็ ความรู้สึกอยู่ที่ปลายใบมีดเราก็ เอา เนี่ย โอเคนะ
โอเคครับ
ปี62 61 62ผมไม่สอนเกานะ เพราะว่าโอกาสพลาดมีสูงนะ แต่พวกเธอมันดื้อยาหมดแล้วเธอกลับมาดูดิ เนียนไหมมีขอบมีเหลี่ยมไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีแล้วใช่ไหมเกิดจากการลอยหวีแล้วปาดออกใช่ไหม
ครับ ครับ
แนวนอนแล้วก็สไลด์หวีขึ้นแล้วก็มีอะไรมีการเกาใช่ไหมเอาช่างใหญ่จะเกาให้ดูนะ เกา แต่พวกเธอก็ต้องพร้อมเลย พร้อมที่จะเปลี่ยนทรงให้ลูกค้าตลอดเวลา ถ้าเธอเกานะเกา เห็นไหม เกาให้มันโค้งตามรูปศีรษะ สายตาสั้นสายตายาวต้องหาแว่นใส่นะ ถ้าไม่มั่นใจอย่าทำนะครับ ถ้าเพื่อความปลอดภัย 100% น่ะให้ลอยหวีแล้วปาดออกโอเคไหม
โอเคครับ
นะปาดออกให้แม่น นะพลิกหวีลง ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นครับ
นั่นแหละ นี่คือทรงลายตอบ
รองทรงสูง
ไถ
ไถขาวนวลกลืน
ขาว นวลกลืนภาษาฝรั่งว่า
เฟด
fade เป็นอะไร high fade
ไฮเฟด
high ก็คือสูง fade ก็คืออะไร fade สูง นะครับบริเวณข้างล่างเนี่ยเราใช้ใบมีดโกนขูดออกนะ ถ้าต้องการอะไรความรวดเร็วก็อะไรใช้เครื่องโกนหนวด กดลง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  นะ โอเค เดี๋ยว เราจะฝึกตัดทรงเรียนแล้ว ช่างใหญ่รับสอนตัดผมตัวต่อตัวนะครับสถาบันสอนตัดผมอาจารย์ใหญ่ก็ตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน52ตรงข้ามตลาดสด ยิ่งเจริญเขตสายไหมกทมนะไม่มีเงินนะครับไปเรียนที่ศูนย์ฝึกอาชีพสารพัดช่างศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานประจำจังหวัดนะครับหรือว่า มีอะไร มีเขารับสอนที่ไหนก็ไปเรียนนะที่มันราคาย่อมเยาที่ตัวเองจ่ายไหวมีกำลังนะครับช่างใหญ่รับสอนนะครับตัวต่อตัวนะมีค่าเล่าเรียนนะครับผมสอนฟรีเฉพาะใน YouTube นะครับ7วัน 12,000 15วัน 20,000 และ30วันนะครับ 35,000 นะครับก็อุปกรณ์ซื้อต่างหากนะ วันนี้ก็ลาไปก่อนหวังว่าทุกคนคงเอาเทคนิคไปต่อยอดไปพัฒนาฝีมือนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องอะไร ฝึกฝนนะครับกว่าจะตัดผมหัวหุ่นคนจริงได้นะครับ ต้องตัดหัว ผ่านหัวตุ๊กตายางเสียก่อนนะฝากถึงนักเรียนช่างรุ่นน้องด้วยนะครับรับสอนตัดผมแล้ว ให้ รับผิดชอบลูกศิษย์ตัวเองด้วยนะ พาลูกศิษย์ตัวเองไปออกหน่วยไปตัดผมนะครับแล้วก็อะไรหาหัวหุ่นคนจริงให้นักเรียนช่างตัดด้วยนะครับอย่าทิ้งอย่าขว้างลูกศิษย์นะครับช่างใหญ่นะครับ เจอนะครับโทรศัพท์เยอะแยะหมดจากหลายๆสถาบันหลายๆโรงเรียนนะครับรับเงินลูกศิษย์ไปแล้วก็ทิ้งขว้างนะครับอย่าทำนะครับ เดี๋ยวสมาคมไทยบาร์เบอร์จัดตั้งเรียบร้อยนะครับ มันเป็นวาระนะวาระเร่งด่วนนะโดยเฉพาะเรื่องของการ รับสอนและ ทิ้งลูกศิษย์นะและอีกเรื่องนึงเรื่องร้อนนะครับของวงการบาร์เบอร์เลยบาร์เบอร์และเสริมสวยคือเรื่องของอะไร ให้ต่างชาตินะครับมาแย่งอาชีพของคนไทยของอาชีพสงวนคือการตัดผมเนี่ยเขาสงวนให้เฉพาะคนไทยนะ แต่ดูว่ากฎหมายจะไปถึงไหนมีโทษอาญาไหมนะครับก็ค่อยว่ากันนะครับทำเป็นคณะนะครับเป็นคณะสมาคมนะครับไปผลักดันคนเดียวไม่ได้นะครับอยากจะเรียนตัดผมกับช่างใหญ่ก็ ติดต่อเข้ามานะครับตามช่องทางที่วางไว้ใต้ลิงก์นี้สวัสดีครับบ๊ายบาย